รักข้ามคลอง ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อแก้มใสค่ะ
โอแก้มใสไหนรักข้ามคลองไหนเอามาดูซินี่ผ้าถุงเอามาจากไหนคะ
เอซื้อมาค่ะ
โอ้เหรอเหรอเหรอไม่ได้เอาของพ่อของแม่มาเหรอคุณเออไม่ใช่เออไม่ได้เอาของแม่ของยายของย่ามาเหรอ
อันนี้ของตัวเอง
เหรอเหรอ
ย่าซื้อให้ค่ะ
โอ้ย่าซื้อให้ อะไรนะ เออแสดงรอบกองไฟวันนี้จะแสดงเรื่องอะไรนะ
รักเต้นเพลงครับ
โอ้รักข้ามคลองออมสินใช่ไหมลูก
เอาเข้าไปแล้ว
รักข้ามคลองเหรอออมสิน โอ้โหเสียงเจี๊ยวจ้าวดังไปหมดเลยนะคะวันนี้ นักเรียนโรงเรียนภูพานหลวง มาเข้าค่ายที่ไร่สักทอง สนุกไหมลูกสนุกไหมคะ
ค่ะ
สนุกนะคะแล้วก็จะแสดงรอบกองไฟ รักข้ามคลองนะคะโอ้โห เออเนี่ยเนี่ยรู้ไหมว่าคุณยายเนี่ยเป็นประธานเอ่อ รอบกองไฟด้วย เออรู้โอ้เก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยตั้งใจนะคะตั้งใจนะคะเต็มที่นะคะเต็มที่ค่ะ
เขา
ครับ ต้องทาขนาดนี้เลย
ครับครับครับให้มันให้มันหล่อครับ
นินจาครับ สนุกไหมครับนินจาสนุกไหมครับลูก
สนุกครับ
โอ้ยปีนี้ทำไมหล่อจังเลยสูงกว่าคน สูงกว่าคุณยายตั้งเยอะตอนแรกๆอ่ะแค่นี้คุณยายเองแต่เดี๋ยวนี้คุณยายแค่นี้แหละโอ้หล่อเชียวหล่อเชียวได้แสดงกับเขาไหมลูก
อืมไม่ครับ
ไม่ได้แสดงเป็นผู้กำกับ เหรอ <laughs> สนุกนะลูกนะสนุกครับนินจาครับ ปีนี้มหนึ่งแล้วเหรอลูก
ใช่
โอ้เหรอมหนึ่งละ ดูน้องๆสิเนี่ย เนี่ยการแสดงรอบกองไฟสนุกกันจังเลย นะ คนนี้แสดงเรื่องอะไรคะ แสดงรอบกองไฟแสดงเรื่องอะไรคะ โอ้แก้วหน้าม้าทำไมมีตัวลิงด้วยเหรอลูกเหรอ เหรอโอ้
เขาเล่นหน่อย เขาเล่นหน่อย
เหรอ
เขาเล่นหน่อยเขาเล่นหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะเล่นลูกเล่น ตุ๊กตา ผู้หญิงกับตุ๊กตาเล่นด้วย เด็กๆก็อย่างเงี้ยลูกยังไม่โตสวัสดีค่ะ สวัสดีหรือยัง สวัสดีหรือยังคะ